บทวิเคราะห์ฟุตบอล เจ็ด ธันวาคมไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่มดี เกมบิ๊กแมตช์ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดรังเหย้าซานติอาโกเบอร์นาบิวรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานคู่นี้จะลงเตะในช่วงดึกของวันอังคารที่ เจ็ด ธันวาคมเวลาตีสามตรงที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เรอัลมาดริดภายใต้การคุมทัพของคาร์โล อันเชลอตติฟอร์มในรายการนี้นับว่าน่าประทับใจอย่างมากแม้ขุนพลในทีมจะไม่ได้น่าเกรงขามเท่าเดิมเพราะไม่ได้มีสตาร์ล้นทีมเหมือนในยุคก่อนเสียตัวหลักออกไปในแนวรับแต่การวางเทคนิคของโค้ชบวกกับผู้เล่นบางรายที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอดแบบที่ไม่มีใครคาดคิดพาทีมทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงลุ้นตำแหน่งแชมป์กลุ่มได้สบายเกมนี้ขอเพียงแค่ไม่แพ้จะการันตีแชมป์กลุ่มทันทีสภาพทีมเกมนี้จะขาดเซบายอสและกาเลตเบลที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บเพียงแค่สองรายจะนำทัพมาโดยวินิซิอุสจูเนียร์ปีกตัวจี๊ดที่กำลังเล่นได้อย่างร้อนแรงสุดๆ ห้าเกมหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะ ห้า นัดรวด ทางฝั่งอินเตอร์มิลานลูกทีมของอินซากิผลงานในบอลยุโรปซีซั่นนี้ถือว่าตัวรอดได้ดีเลยทีเดียวการันตีการผ่านเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกมนี้บุกไปเก็บสามแต้มได้จะแซงขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มทันทีความสำคัญคือจะสามารถหลบรอดจากทีมยักษ์ใหญ่ได้จุดเด่นของทีมเป็นการเล่นเกมรุกที่เล่นได้อย่างดุดันเร้าใจแต่เกมรับยังเป็นปัญหาเวลาโดนคู่แข่งที่สวนกลับคมๆมีโอกาสพังได้ทุกเมื่อเช่นกันความพร้อมในเกมนี้จะใช้งานกาเบรียลบาซาว อาเลซานโดรบาสโตนี สเตฟานเดอฟลาย อันเดรียลานอคเคีย อเลซานดาโคลลอฟ มาเตโอดาเมียน และคริสเตียนอิเล็กเซนโดยสตาร์ที่เป็นความหวังสูงสุดในการล่าตะข่ายแดนหน้าต้องฝากไว้กับลาตาโลมาติเนสกองหน้าตัวเก่งที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจห้าเกมหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะห้านัดรวด เรอัลมาดริดเกมนี้ขอแค่แต้มเดียวในรังก็จะการันตีผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มคงวางแผนมาเล่นแบบรัดกุมไม่เปิดหน้าแลกแบบผลีผลามตั้งเป้าขอไม่แพ้ไว้ก่อนก็เพียงพอตรงกันข้ามกับอินเตอร์มิลานตรงกันข้ามกับอินเตอร์มิลานที่ยังมีความหวังในการแซงเป็นแชมป์กลุ่มแต่จำเป็นต้องชนะเพียงสถานเดียวจึงจำเป็นต้องมาเปิดหน้าแลกแบบชวนทะเลาะอย่างไรก็ตามการผ่านเกมหนักช่วงสุดสัปดาห์มาอาจทำให้เร่งเกมขึ้นยากเชื่อว่ารูปเกมจะออกมาเป็นการชิงจังหวะแลกอาวุธกันคนละหมัด ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเรอัลมาดริดชนะไปสี่นัดและเสมอกันไปหนึ่งนัดราคาเปิดไม้ทางเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมองตามสถานการณ์แล้วเหมือนว่าเกมนี้แทบไม่ต่างจากการเตะแก้บนของทั้งคู่มีความหมายก็จริงแต่ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะยังไงทั้งคู่ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปอยู่ดีแต่ถ้าจะเป็นต้องฟันธงขอเอาจากสถิติและความเฉียบคมยังคงมั่นใจให้ต่อเรอัลมาดริดมากกว่าเนื่องจากความแน่นอนในการเล่นรวมไปถึงความเก่าเกมเจ้าถิ่นดูดีกว่าชัดเจน